สวัสดีม.1/1 นะคะภาพหน้าจอตอนนี้นะคะ ก็คือคะแนนของนักเรียนในช่องของการบ้านและช่องกลางภาคนะคะ ทีนี้ช่องการบ้านนะคะ ก็คือช่องที่ครูเนี่ยให้หนูทำการบ้านย้อนลงย้อนหลัง แล้วก็จัดการทำส่งนะคะคะแนนช่องการบ้าน HW1 ถึงครั้งที่ 9 เป็นดังนี้จ้ะทำหน้าที่เป็นเลขาครั้งสุดท้ายค่ะ เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนมาส่งตามหลังแล้ว มันระบบมันไม่แจ้งเตือนนะคะ อาจจะทำให้คุณครูไม่เห็นได้ แต่คือเบื้องต้นเนี่ยคุณครูได้ทำการเช็คไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นคุณครูก็ยังอยากให้หนูเช็คให้คุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า homework 1-9 ของใครที่ส่งตามกลับมาย้อนหลัง แต่ไม่ได้เช็คหรือไม่ และอีกในหนึ่งค่ะที่อัดคลิปให้ดูคือ นักเรียนจะได้เห็นคะแนนในช่องการบ้านของตนเองนะคะเป็นดังนี้จ้ะ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 15 นะคะ HW1 ถึง HW9 ค่ะ ช่องนี้นะคะ ช่องสีเหลืองก็คือช่องคะแนนรวมนะคะไปต่อค่ะ เลขที่ 16 เป็นต้นไปค่ะ ใครมองของตัวเองไม่ทันนะคะ สามารถกดหยุดคลิปได้นะคะ กดหยุดคลิป แล้วก็ย้อนกลับไปดูของตัวเองใหม่นะคะ อันนี้คือเลขที่ 16 ถึงเลขที่ 30 นะคะต่อจากนั้นค่ะเลขที่ 31 ถึงเลขที่ 39 ทั้งหมดนี้คือเลขที่ใหม่นะคะ เลขที่ใหม่นะคะ ดูชื่อของตนเองด้วยนะคะ นักเรียนคะ แล้วส่งการบ้านย้อนหลังเนี่ยครูเปิดโอกาสให้หนูนานมาก แต่ปรากฏว่ายังมีเพื่อนบางท่านนะคะเนี่ยคะแนนช่องยังโหว่อยู่เลย น่าเสียดายมากนะคะ และครูมีความเอื้ออาทรในการส่งการบ้านครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2เฉพาะครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 หากใครส่งการบ้านช้า เป็นการส่งการบ้านตามย้อนหลังเนี่ยครูจะไม่หักเหลือแค่ 1 แต้ม ครูจะยังให้เต็มอยู่ก็คือ 2 แต้มนะคะ ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ให้เป็นบทเรียนนะ ถัดไปครั้งที่ 3 เป็นต้นไปถึงครั้งที่ 9 รอบนี้เอาจริงและส่งตรงเวลาได้คะแนนเต็มค่ะ แต่ละช่องคะแนนเต็มคือ 2 แต้มนะคะ ถ้าใครได้ 2 แต้มแบบนี้แปลว่าส่งครบและตรงเวลา แต่ถ้าใครได้ 1 แต้ม นั่นแปลว่าขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ น้องธนวุฒิการบ้านครั้งที่ 4 คะแนนเต็ม 2 ได้แค่ 1 เป็นเพราะว่าการบ้านครั้งนี้อาจจะเกิดจาก 1 ส่งการบ้านไม่ครบ หรือ 2 อาจจะเกิดจากการส่งช้านะคะ เข้าไปเช็คในระบบ Google Classroom ได้นะจ๊ะเป็นประมาณนี้นะคะ คะแนนช่องการบ้านเคลียร์นะคะ ถัดไปค่ะ คะแนนช่องกลางภาคนะคะ คะแนนช่องกลางภาคเนี่ยครูใช้ระบบ Quizizz นะคะ แล้วระบบก็ได้ประมวลผลให้ครูดังนี้correct แปลว่าถูกนะคะ <coughs> ก็คือจำนวนข้อที่ทำได้เป็นดังนี้จึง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 แต่ประเด็นปัญหาค่ะมันอยู่ที่คนนี้ค่ะคุณครูเคยไฮไลท์ไว้นานแล้วนะคะ นักเรียนไม่ตั้งชื่อตามกติกาค่ะนักเรียนใช้นามแฝงใช่ไหมเนี่ยชาเย็นปั่นนะคะครูก็เลยมีการ mark เอาไว้ในสมุดของคุณครูเอาไว้น่าจะ mark ไว้นี่ไงนะคะคุณครูเคย mark ไว้นะคะชาเย็นปั่นคือใครได้10เต็ม10นะคะอ่ะให้ดูคะแนนช่องกลางภาคนะคะตอนนี้ให้ดูช่องกลางภาคอ่ะ ช่องสีชมพูนะคะเลขที่1ถึงเลขที่15เป็นดังนี้จ้ะ อีกนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่ามีคนสอบไม่ผ่านนะคะแล้วครูเปิดระบบให้ซ่อมนานมากน่าจะหลายวันอยู่นะคะใครที่ได้คะแนนเป็นแต้มสีแดงแบบนี้แปลว่าหนูเข้ามาสอบซ่อมแล้วนะคะถ้านักเรียนสอบซ่อมไม่ว่านักเรียนจะได้เยอะเท่าไหร่สมมติว่าเลขที่5นนทการของจริงเวลาสอบซ่อมน่าจะได้7มั้งคะถ้าครูจำไม่ผิดแต่เนื่องจากว่าเป็นการสอบซ่อมนะคะคะแนนจึงต้องเหลือแค่เพียงแค่ครึ่งเดียวนะคะเหลือแค่5แต้มแต่สำหรับน้องรัชพลนะคะที่ได้เป็น3แต้มเพราะว่าครั้งที่1การสอบกลางภาครัชพลไม่ได้เข้าสอบกลางภาครัชพลเข้าสอบเป็นสอบซ่อมเลยและสอบซ่อมของรัชพลทำได้เพียงแค่3คะแนนนะคะซึ่งครูก็เน้นย้ำแล้วว่าการทำข้อสอบซ่อมทำได้แบบ unlimited เลยค่ะสามารถทำ2รอบ3รอบ4รอบได้เลยค่ะข้อสอบฉบับเดิมเลยค่ะวนอยู่แบบนั้นนะคะครูจะยึดคะแนนครั้งที่เยอะที่สุดนะคะหรือสอบจนกระทั่งสอบผ่านนะคะหรือแม้กระทั่งน้องอภิศักดิ์เห็นไหมเป็นคะแนนเลข5สีแดงแปลว่าผ่านการสอบซ่อมเรียบร้อยแล้วแต่สำหรับใครที่ยังเป็นคะแนนช่องว่างแบบนี้แปลว่าไม่เข้าสอบเก็บไม่เข้าสอบกลางภาคของจริงและไม่สอบซ่อมด้วยโอ้ยนักเรียนหายไปเยอะเลยเนี่ยปัณทัศน์เนี่ยสอบไม่ผ่านแล้วก็ไม่เข้ามาสอบซ่อมด้วยทั้งที่ครูเปิดระบบให้สอบซ่อมนานมากนะคะหรืออย่างน้องวรรณสานะคะไม่ได้เข้ามาสอบกลางภาคของจริงแต่เข้ามาสอบซ่อมแต่ทำข้อสอบแค่ครั้งเดียวค่ะได้4แต้มอย่างเงี้ยครูก็ต้องยึดคะแนนที่สูงที่สุดที่หนูสามารถทำได้ครูพยายามเอื้อให้หนูได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วนะคะฟังเสียงนะ hardcore ด้วยมากนะคะ <laughs> ถัดไปนะคะใครรู้ตัวว่าชื่อชาเย็นปั่นนะคะมาบอกทักไลน์ส่วนตัวคุณครูหลังไมค์ด้วยอ่ะ จากการเช็คช่องสีชมพูตัวเองจ้า เลขที่1ถึงเลขที่15คะแนนเต็ม10ได้เป็นดังนี้ ไปต่อค่ะเลขที่16เป็นต้นไปค่ะ16ถึง30นะคะคะแนนเป็นดังนี้ ถัดไปเลขที่31ถึง39ค่ะคะแนนเป็นดังนี้จ้า อ่ะตอนนี้ก็คือให้ดูทั้งหมด2ช่องแล้วนะคะคือช่องการบ้านกับช่องกลางภาคและหลังจากสิ้นเสียงคุณครูในคลิปนี้นะคะคุณครูก็จะทำตามกติกาที่เราหารือกันไว้ในคาบว่าคุณครูเขียนให้ดูเลยข้อที่1เราหารือกันไว้ว่าในคาบเรียนวันศุกร์นะคะศุกร์หน้าที่จะถึงนะคะเราจะทำการสอบเก็บคะแนนกันนะคะ และ 2เราจะนัดนอกเวลานะคะเพื่อสอบปลายภาคกันนะคะที่เราเลือกกันแบบนี้นะคะเท่าที่คุณครูจำได้เนี่ยข้อ1ข้อ2นี้มาจากการโหวตของนักเรียนเองนะคะที่เหตุผลที่สอบปลายภาค นัดนอกเวลาเป็นเพราะว่าครูอยากให้หนูมีเวลาทำข้อสอบเยอะๆนะคะและหนูก็เห็นด้วยว่าโอเคงั้นไปสอบนอกเวลากันดีกว่านะคะทั้งอันดับข้อที่1และข้อที่2นะคะจะใช้ระบบเดิมคือระบบ Quizizz นะคะกติกาการตั้งชื่อนะคะตั้งเหมือนเดิมเลยขออนุญาตแอบโชว์นะคะถ้าเป็นเลขที่ตัวเดียวนะคะให้ตั้งคำว่า02ถ้าเลขที่2ตัวก็ตั้งชื่อตามปกติเลยจ้าเป็น17จ้าแล้วตามด้วยชื่อจริงไม่ต้องเอานามสกุลนะคะไม่ต้องเอานามสกุลนะคะอ่ะเหมือนเดิมนะคะไปต่อค่ะการนัดนอกเวลานะคะเราก็จะทำการโหวตค่ะนะคะครูจะเลือกผลโหวตของหนูสิ้นเสียงเพลงนี้ <laughs> อันนี้ก็อินกับการเป็นดีเจมากเกินไปสิ้นเสียงคุณครูตอนนี้นะคะคุณครูจะทำโหวตให้หนูทางไลน์นะคะหนูสามารถเข้าไปโหวตได้เลยนะคะแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกนะที่ต้องชี้แจง ยังไม่มีนะคะคะแนนของหนูเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกหลายช่องเลยนะคะเดี๋ยวจะต้องมีช่องปลายภาคที่ชื่อว่า Final นะคะแล้วก็มีช่องเก็บคะแนนอีกFinal มีช่องเก็บคะแนนนะคะแล้วก็จะมีช่อง Extra นะคะคะแนน Extra คือคะแนนถามตอบในชั้นเรียนนะคะแล้วก็รวมแม้กระทั่ง คะแนนช่องเข้าชั้นเรียนนะคะก็คือการเข้าเรียนที่ครูเคยเช็คชื่อเอาไว้นะจ๊ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปค่ะไว้แต่เพียงเท่านี้หากใครมีคำถามใดๆนักเรียนคะนักเรียนไม่ต้องกลัวครูค่ะนักเรียนก็เคยเจอครูตัวจริงแล้วนะคะครูไม่ใช่คนใจร้ายครูไม่ใช่คนแบบ น่ากลัวนะคะสามารถทักหลังไมค์มาถามครูได้ทุกอย่างเลยนะคะแต่อะไรก็ตามที่ครูเคยชี้แจงไปแล้ว แล้วนักเรียนยังมาถามอีกนั่นแปลว่านักเรียนไม่ฟังนะคะอาจจะมีการเทศนาเบาๆเพื่อให้นักเรียนจำว่าโอเคเวลาที่ครูชี้แจงเวลาที่ครูประชาสัมพันธ์ย้ำๆนักเรียนจะต้องฟังนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเกิดคำถามใดๆก็ตามนะคะทักไลน์หลังไมค์ครูมาได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวครูค่ะลูกไป